สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ คือหวายต้นนี้นะครับ โดนฝน มาหลายวันนะครับโดนฝนติดต่อมา 3-4 วัน แล้วก็เจออากาศร้อนนะครับช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปเลยนะครับ เห็นเขาว่าจะมีพายุ เข้ามาตอนนี้ก็พายุก็สลายตัวไปแล้วนะครับ แต่ทางเหนือและทางอีสานก็จะมีฝนตกหนักนะครับ คือโดนฝนมาหลายวัน 3-4 วันเมื่อประมาณ 10 กว่าวันก่อน แล้วก็ ช่วง 2-3 วันมานี่ต้นนี้มีอาการใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง เริ่มร่วงผมก็คอยดูอยู่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง มาวันนี้นะครับ เช้ามาสังเกตเห็นต้นมีอาการดำๆ นี่ต้นมีอาการดำๆแล้วก็ ปลายยอด เริ่มหักเหี่ยวลงมา ก็รู้เลยว่า โรคเน่าเล่นงานแน่นอน แต่ตอนแรกอาการยังไม่เกิดแค่ใบเหลืองๆ เช้านี่ เห็นแล้วเนี่ยต้นมีอาการดำๆจับดูบีบๆดู ต้นนิ่มพอต้นนิ่มนี่ก็รู้เลยว่า อาการเน่าเล่นงานซะแล้ว ช่วง 2-3 วันมันเนี่ยอากาศร้อนจัดเลยครับ ฝนทิ้งช่วงฝนไม่ตกเลยอ่ะร้อนมาก พอเจอฝนแล้วก็มาเจอร้อนมากนี่อาการจะเป็นอย่างนี้เลย โรคเน่า แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ใช้วิธีการแบบบ้านๆของเรา คือเป็นตรงไหนก็ตัดตรงนั้นทิ้ง เดี๋ยวจะตัดตรงโคนเนี่ยทิ้งไปเลย แล้วก็ทาปูนแดงแล้วก็รดน้ำปูนแดงไว้เลย แล้วก็แยกออกมาให้ห่างจากต้นอื่นๆเลยครับป้องกัน ไอ้โรคเน่าเนี่ย มันติดต่อไปยังต้นอื่น เดี๋ยวผมก็จะจัดการ ทาปูนแดงแล้วก็ตัดโคนทาปูนแดงรดน้ำปูนแดงเลยนะครับ นี้ก็จัดการตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทาปูนแดงรอยที่เราตัดออกไปนะครับ เนี่ยลักษณะเนี่ยโคนจะเป็น เขียวๆเหลืองๆตัดออกไป3ต้น ต้นที่มีเชื้อเนี่ยโคนต้นจะออกเขียวๆเหลืองๆเนี่ยแสดงมันมีเชื้อ ต้นนี้ด้วย ก็จัดการตัดออกไปนะครับ จนถึงต้นที่มันโคนต้นมันเขียวนะ จากนั้นก็ ใช้ปูนแดงทาแผลที่เราตัดแล้วก็ทาโคนต้น เวลารดน้ำน้ำก็จะไหลมาที่ปูนแดงปูนแดงก็จะไหล น้ำปูนแดงก็จะไหลลงโคนต้นอีกทีหนึ่ง จากนั้น ผมก็จะทำการเอาน้ำปูนแดงที่ผสมใส่ในขวดเนี่ยนะ ผสมข้นๆแดงๆเลย จัดการฉีดที่ตัวต้นอีกรอบหนึ่ง ฉีดตามต้นตามใบ ให้เขาไหล ลงไปตามโคนต้น ฉีดให้ชุ่มเลยครับ เพราะเราจะปล่อยทิ้งเอาไว้เลยไม่รดน้ำไป สัก 3-4 วันปล่อยทิ้งไปเลย ให้มันแห้ง เรียบร้อยครับ เนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากมอสเนี่ยครับมอสเนี่ย ปล่อยเอาไว้มันก็ดูสวยดีนะครับ มอสเขียวๆเนี่ย พวกมอสเขียวๆดูสวยดีแต่นี่เนี่ยคือต้นเหตุเลยละ มอสปกคลุมตอนแรกปกคลุมเต็มต้นเต็มกระถางให้หมดเลยครับ พอมอสปกคลุมแล้วฝนมันตก มอสมันก็ไปปกคลุมทำให้ความชื้นไม่ระเหยออก พอฝนตกติดต่อกันหลายวันเข้า มันก็อมความชื้นเอาไว้ บวกกับน้ำฝนนี่ครับน้ำฝนเนี่ย มันจะมีเชื้อมาตามน้ำฝน จากนั้นพอฝนหยุดตกอาการ ความมันจะมี อากาศมันจะร้อนมาก เพราะฝนมันไม่ตก คือฝนทิ้งช่วงไปเลย จากเนี่ย มันก็จะเริ่มใบเหลืองให้เราสังเกตดีๆถ้าเริ่มมีใบเหลืองเหลืองๆเนี่ย คอยดูได้เลยหรือไม่ก็ใครมียาแก้เชื้อราหรือแบคทีเรียก็จัดการลดไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับ อันนี้ผมช่วงนี้ผมไม่ได้ดูนะครับช่วงที่มันเริ่มเป็นเนี่ย ผมไม่สบายอยู่ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปดูมันเท่าไหร่ รดน้ำเสร็จก็เข้าบ้านเลยครับ เนี่ยมารู้มาช่วงเช้าเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราก็จัดการ แก้แล้ว และเหลือพวกนี้ก็เดี๋ยวจะตัด ไอ้ช่วงโคนเนี่ยตรงเนี้ยมันเหลืองๆนะ ตัดตรงนี้ออก ตรงไหนเหลืองๆก็ตัดออกตัดออก ก็น่าจะมีใช้ได้สัก2ต้นนี่เนี่ย แล้วเราก็จัดการเอาไปวางเอาไว้ ทาปูนแดงตรงส่วนที่เราตัดเนี่ยไม่ให้เชื้อมันลามไปแล้วเราก็ไปวางเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็ จะแตกหน่อตะเกียงออกมา เราก็จะได้เอาไว้ขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ยังพอเอามาใช้ขยายพันธุ์ได้มั่ง นี่ครับไอ้ตะไคร่มอสปกคลุม มีหลายต้นเลยที่เป็นไอ้พวกมอสตะไคร่ปกคลุมเนี่ย แล้วฟาร์มปกคลุมแล้วฟาร์มชื้นมันไม่ระเหย ฝนตกติดต่อกันหลายวันแล้วก็ร้อน เชื้อเน่าก็เล่นงานครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ